โอเคครับ สวัสดีชาว Arena Breakout ทุกคนนะครับ อยู่กับผม Yutt Jung วันนี้ผมมีย้อนหลัง stream ใน TikTok นะครับ ที่ผม stream มาก็หลายวันแล้วแหละนะครับ แต่ผมตัดคลิปไม่ทันนะ ก็เลยเอ่อเพิ่งได้ตัดเสร็จนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ในคลิปนี้ก็ทุกคนก็รอมารับชมด้วยกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yutt Jung ด้วยนะครับ ไปไปดูคลิปกันเลย
โอ๊ย โอ๊ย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  คนหรือบอท อ๋อบอท บอทจริงไหมเนี่ย อ๋อบอท โอเค โอ้โหดีด มันดีดขึ้นด้านบนอ่ะ โอ้โห กระสุนโคตรง่อยอ่ะ <laughs> กระสุนอย่างง่อยอ่ะ มาแล้วครับหนึ่งชิ้น หมื่นห้าเอ้าชิ้นที่สองครับ แล้วเป็นกระสุนสี่ด้วยประเด็น กองหนึ่งมันเท่าไหร่วะประมาณสามสิบ เจาะสามยิงไม่เข้าเลยใช่ damage ขาวเลยอ่ะยิงเกาะสามบอทอ่ะ เราก็เอาไปลงเกมต่อไปได้ ใช่ผมยิงที่ยิงที่ก็ออกส่วนมากผมจะโดนแย่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าออกเมืองดีกว่า <coughs> เป็นที่โทรศัพท์ไม่ใช่ครับเป็นเป็นที่คอมครับ ผม stream ที่คอม ที่ใช้อะไรแชร์จอครับก็ใช้ไอ้นี่นะครับผมไม่ได้ใช้สายนะผมใช้ เขาเรียกอะไรวะ ก็ใช้สะท้อนอ่ะเออสะท้อนจออ่ะ ผมใช้สะท้อนจอครับ นั่นแหละปกติเวลาคอมผมมันร้อนๆมันจะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นมาสักพักแล้ว โปรแกรมสะท้อนเหรอครับไม่ครับเอ่อสะท้อนจากโปรแกรม TikTok เลย ใจหนึ่งอ่ะผมอยากเอาเกาะบอทกลับไปด้วยด้วยเว้ยเกาะสี่อ่ะ <laughs> อยากเอากลับไปสักตัวหนึ่ง แต่ว่ากระเป๋าเราเต็มแล้วเราไปเก็บของแต่งปืนมา เนี่ยถ้าว่าเรามีโอกาสออกแบบนี้เราออกเราออกเลยครับเพื่อนเราอ่ะไม่ออกแต่มาสับสวิตช์ทำไมไม่รู้ นั่นแหละเรามีโอกาสออกเราออกเลยเรารีเกมไว้เลยครับ เนี่ย แสนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูเชิงก่อน เฮ้ยเพื่อนเรายิงไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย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  ผมไม่ค่อยกล้าใกล้ระเบิดเพื่อนแล้วช่วงเนี้ยสไนทั้งตี้ใช่ เฮ้ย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  ผมไม่ค่อยกล้าใกล้ระเบิดเพื่อนแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ผมโดนอ่ะ ไม่รู้ว่ามีใครดูอยู่บ้างเมื่อวานเนี้ย ที่ว่ากำลังจะออกแล้วเพื่อนมากำระเบิดอ่ะ คิดว่ามันจะโยนอ่ะ เฮ้ย เอาดีๆนะ
สวัสดีครับ
โอ้ย สภาพ เล็งไม่ทัน เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราเลย เอา
Understood.
ยิงไม่ได้ไม่เห็น
สวัสดีครับ
อ้าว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 อะไร อะไร อะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ใช่เหรอ ดูชื่อดิเนี่ย หืมมึงดูชื่อบ้างไหม ฮะ ฮะดีแค่ไหนแล้วกูไม่โยนใส่พวกมึงเนี่ย ฮะมึงทำไปเพื่ออะไรกูอยากรู้จริงๆ อย่าอย่า อย่าซื้อ อย่าอย่ากูโดนมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย กูไม่ยอมแล้วกูไม่กูไม่ต่อต้านอ่ะกูเข้าร่วมอ่ะ นี่แหละทีมสุ่มเอ้ยนี่แหละที่สุ่มใช่ครับ
นั่นแหละครับ นี่คือข้อเสียของการสุ่มตี้นะฮะ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ล่าสุดมันจะเล่นผมละ
เบอร์สามติดเรื่องใช่ไหม ผมว่ามันติดเรื่องอ่ะมายืนมายืนมองหน้าผมอยู่อ่ะ <laughs> โอ้สภาพ ไม่ไหวไม่ไหวไอ้พวกนี้ เห็นตั้งแต่แรกแล้ว ผมยิงปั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 งปุ๊บพากันวิ่งมาใส่เลยสามตัวมันอ่ะ วิ่งมาลุม ยังดีนะผมเก็บของไว ถ้างั้นละจบ
You come to the wrong place. Don't mess with me.
มึงมาถึงคนแรกมึงก็ไม่กดตั้งนาน เฮ้ย ระเบิดใคร ประตูมันยังไม่เปิดใครโยนระเบิด ไอ้นั่นเหรอ แล้วผมไม่ได้มองด้วยเมื่อกี้ เพื่อนเรามันจะสับออกเหรอหรือว่าอะไร เบอร์สามเอาแล้ว แปลกๆแล้ว เมื่อกี้มันโยนระเบิดมาแล้วเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย อาร์ พี เค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ วิ่งออกไปล่อตีนมาให้กูมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
Me. Help me!
มีกี่ตัววะ
Follow me! Help me! Help me!
ร่วงไหม เฮียร่วง โอ้โห แล้วมันอยู่ข้างใน ตอนมันกำระเบิด วิ่งใส่เลยครับเออ เออมันเออมันเออมันก็จริงอะ ทำไมผมไม่วิ่งใส่วะ อันนี้เพื่อนเหรอ ตัวคลิกเอฟอ๋อไม่ใช่ เอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนอยู่นี่ เล่นช้าๆ กูไม่ได้อยากแบกของพวกมึงนะ เอ้า <laughs> ไอ้นี่ก็พอกัน มึงวิ่งเข้ามามันก็รู้ดีว่ากูอยู่ในนี้ มึงคิดอะไรอยู่ กูอยากรู้แค่นี้แหละ นั่นไง กูว่าละ เฮ้ย จะค้างทำไมวะ
สวัสดีครับ
ไงล่ะ โดนฟอร์กู ไงล่ะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ให้กูรีกระสุนก่อน โดนฟอร์เดิมๆกู เอาอย่าบอกนะมึงไปเอาปืนมันมา รีตัวเลย ผมกันให้ เนียนเนียนเนียนปืนผม โอเค น่าจะทิ้งมาแล้ว โอเค เฮ้ย รู้ว่ะ เย้เพื่อนเราแบบรู้งาน อยากเปลี่ยนเกาะใหม่กลับว่ะ แล้วสรุปเกาะไอ้นั่น อ๋อไอ้นั่นใส่เกาะห้าเหรอเพื่อนเราน่าจะอุ๊ย ดูเอาดูมันติ๋ม อ๋อเพื่อนผมมันวิ่งไปนู่น เข้าหัวเป๊ะเลย ข้างในออกไปยังวะข้างในก็ยังไม่ออก ลำบากละ โยนระเบิดมาแล้ว อือหือหลังกูเลย โอ้ย เอ็ม เค ดอกนี้กูเล่นด้วยไม่ได้ ดอกนี้ถ้ากูยืนวัดกูล่วงอ่ะ ตัวผมแดงว่ะ ล็อกให้ด้วยนะ ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยโอเค ใหม่แยะ เฮ้ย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 ชนผม
สวัสดีครับ
ตายหนึ่ง เอ้ยไม่เป็นไร อย่างน้อยผมพากเพื่อนมันไปแล้วตัวหนึ่ง
นั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปวันนี้ฮะ โอ้โห ได้ออกอยู่เกมเดียวฮะ เกมตอนต้นคลิป ที่เหลือไม่ได้ออกฮะ ตามสภาพเลย
สามตัว
นั่นแหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปใหม่ครับผม